คุณผู้ชมครับพาไปดูความเดือดร้อนที่ชัยนาทกันหน่อยนะครับชาวบ้านมาร้องเรียนผู้สื่อข่าวฮะคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับเป็นสายเคเบิลเส้นใหญ่เลยฮะ ตกลงมาพาดอยู่กลางถนนที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรไปมาที่เห็นนี้นะครับอยู่ที่ตำบลศิลาดานอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับชาวบ้านก็บอกว่าไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าเป็นสายเคเบิลเนี่ยของหน่วยงานใดมันตกลงมาพาดอยู่ที่กลางถนนนะฮะที่ใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรผ่านไปมา
อันตราย ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับแล้วมอเตอร์ไซค์ขับมาเนี่ยน่าจะอันตรายที่สุดก็เลยอยากที่จะร้องเรียนนะครับให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือว่าเจ้าของสายเคเบิลเนี่ยมาจัดเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านกำลังหวาดกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะครับอีกทั้งก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมาร่วมด้วยหรือไม่ลองฟังเสียงชาวบ้านกันดูครับ
เดียวนะน่ากลัวมากเลยเนี่ย
ครับ ครับ
อันตรายเดี๋ยวนี้มั่วที่ไหนอันตรายงั้นเลย
อืม ไม่รู้ว่ามันมีไฟหรือเปล่าใช่ไหม
ไฟนี่เราไม่ ชัดเจนแน่แต่คิดว่า เพราะอย่างนี้ต้องมีไฟแน่ละ
ครับ แล้วถ้าเป็นกลางคืนคนมองไม่เห็นนี่
เสร็จเลย
ครับวิ่ง
ตายเลย
ชนเลย
เพราะเหตุการณ์มีทั่วไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ก่อนเราก็เคยเห็นเนี่ยเป็นอันตรายต่อ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ